อันนี้มาถึงปุ๊บลักษณะเดียวกัน เนี่ย
ก็เรากดตรงเนี้ยให้แรงให้เต็มที่แล้วก็ดึง
เอามือขวาดันเนี่ยลักษณะเดียวโยกหน่อยเห็นไหมกระตุ้น 1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็ต่อไปเอาตรงแขนลองยืดอย่างนี้นะ เรามือเนี่ยจับตรงไปตรงข้อเท้าหน่อยยืดเห็นไหมมันจะยืดได้ดีแต่เรายืดไกลยืดใกล้ๆมันยังไม่ได้ยืดไกลๆหน่อยเราก็ไม่ต้องเหนื่อยเยอะยืดนะ1 2 3 1 2 3ปุ๊บ ดัน นี่เอามือเนี่ยคล้องไว้ดันไปด้านนอก ออกเข้าด้านใน1รอบ2รอบ3รอบเห็นไหมเข้าออกข้างนอกต่อไปดันด้านในเอามือขวาดันเข้า แล้วก็มาเข้าดันเข้ามาด้านในตรงกลาง ออกแรงมือทางด้านขวา1เปิด 2 3เอาหน้าขาวางลงกดเป็นเลข11เลยนะครับเนี่ยเลข11นะ เลข1 2 3เห็นไหมนั่งปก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 เตียงนะไม่ใช่ขา ต่อไปยกขึ้น ยกขึ้น เป็นไงบ้าง ทำเท่ากันหรือยัง กดลงเนี่ยเท่ากันหรือยัง
ก็ยู
ใครทำแล้วมัน
ก็หมาย
สูงต่ำ
ยูไปอีก
นะทำแล้วสูงต่ำแล้วทำแล้วให้มันเท่ากันอย่างนี้นะโอเคกดลง
ก็เราก็ต้องยูให้เต็มที่แต่เขาบอกมันเย็น
นะคุณ ยืนขึ้นนะคุณยืนขึ้นถ้าคุณอย่างเงี้ยมันนะให้ยืนอย่างผมเนี่ยแล้วกดอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะได้ง่ายหน่อยแต่ถ้าคุณอย่างเงี้ย
แสดงเขาตายแล้ว
มันน้ำหนักไม่ได้หรืออะไรไม่ได้จังหวะให้คุณยืนขึ้นอย่างที่ผมกดตรงเนี้ยเห็นไหม มันก็จะได้มันง่ายตัวเราด้วย เราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ โอเค ลุกขึ้นนั่งเลยครับผมเรียบร้อย